เจ้านายฝ่ายเหนือ เจ้าวงศ์จันทร์ คชเสนี หรือเจ้าวงศ์จันทร์ ณ เชียงใหม่ เจ้าวงศ์จันทร์ คชเสนี เกิดเมื่อวันที่ 27 มีนาคม พ.ศ. 2450 ที่ตำหนักเจ้าดารารัศมี พระราชชายา ในกรุงเทพมหานคร เป็นธิดาเจ้าราชบุตร วงศ์ตวัน ณ เชียงใหม่ กับเจ้าจันทร ณ เชียงใหม่ เป็นพระนัดดาในเจ้าแก้วนวรัฐ เจ้าผู้ครองนครเชียงใหม่องค์สุดท้าย ต่อมาเจ้าวงศ์จันทร์ ณ เชียงใหม่ ได้มาอยู่ในความดูแลของเจ้าบัวทิพย์ ณ เชียงใหม่ กับเจ้าราชภาคินัย เมืองชื่น ณ เชียงใหม่ เจ้าวงศ์จันทร์ได้เข้ารับการศึกษาจากโรงเรียนดาราวิทยาลัย จังหวัดเชียงใหม่ และศึกษาวิชาพยาบาลที่โรงพยาบาลแมคคอร์มิค เจ้าวงศ์จันทร์ได้สมรสกับนายปฐม คชเสนี บุตรพระยาพิพิธมนตรี และคุณหญิงจำเริญ มีบุตรธิดาด้วยกันสองคนคือ ประวิตร คชเสนี และคุณหญิงวิจันทรา บุนนาค เจ้าวงศ์จันทร์ ณ เชียงใหม่ เข้าทำงานเป็นพยาบาลประจำโรงพยาบาลแมคคอร์มิค จังหวัดเชียงใหม่ ต่อมาในช่วงสงครามอินโดจีน เจ้าวงศ์จันทร์ได้สมัครเป็นพยาบาลอาสาในหน่วยพยาบาลของสภากาชาดไทย จนได้รับพระราชทานเหรียญชัยสมรภูมิ ต่อมาได้สมัครเข้าเป็นพยาบาลที่โรงพยาบาลเสนารักษ์ และได้บริจาคสนับสนุนกิจการด้านการแพทย์ การศึกษา การศาสนา และทำนุบำรุงซ่อมแซมอาคารในจังหวัดเชียงใหม่ เจ้าวงศ์จันทร์ คชเสนี ป่วยเป็นอัมพาตด้วยโรคเส้นเลือดในสมองซีกขวาเป็นเวลานาน 36 ปี จนเมื่ออายุ 84 ปี มีโรคถุงลมโป่งแทรกซ้อน กระดูกข้อเท้าหักต้องผ่าตัด และถึงแก่กรรมเมื่อวันที่ 2 กรกฎาคม พ.ศ. 2540 เวลา 6:30 น.มีพิธีพระราชทานเพลิงศพเมื่อวันที่ 29 ตุลาคม พุทธศักราช 2540 ณ วัดมกุฏกษัตริยารามราชวรวิหาร กรุงเทพมหานคร